บอกก่อนเลยไม่เคยซื้อกางเกงแพงขนาดนี้ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าแพงขนาดนี้เอาตรงๆก็ลังเลอยู่แหละแต่นางก็เคยบอกว่าเอออยากได้นะก็เลยซื้อตัวละพันสองพันมาให้แต่ก็มันก็ยังไม่สุดอะทุกคนพี่แบงค์เขาก็ต้องใส่อะไรให้มันแบบสุดๆหน่อยนะนี่
Okay.
เอาเฮ้ย ขากู
งูจิ้งจกวะพี่
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์
เอาออกมาดูดีๆดิ
ไม่ใช่พี่มันมีมันมีขนขนนี่มันมีขนขน
เอานี้เอานี้
ขนขนตัวอะไรนะ
ไกลเดี๋ยวเครื่องกึ่งกูพังเอาไกลๆเอ้ยมึงตั้งวงตั้งวงตั้งวงเลยเดี๋ยวเผื่อมันวิ่งหนี
ตั้งวงตั้งวง
ตีวงกว้าง
See your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ก็อยู่ในช่องเกตตี้ดาพอดีว่าวันนี้มีของจะมาเซอร์ไพรส์พี่แบงค์ค่ะทุกคนนี่ของมาส่งวันนี้เลยยังไม่ได้แกะเลยบอกก่อนว่าพี่แบงค์อ่ะเป็นคนที่แต่งตัวไม่เป็นเว้ยแล้วของชิ้นนี้คือแบบสุดสุดมากๆนั่นก็คือกางเกงมันคือกางเกงยีนที่พี่ไม่เคยซื้อให้พี่แบงค์แพงขนาดนี้ค่ะทุกคนคือปกติน้องๆก็จะเห็นว่าพี่แบงค์จะชอบแต่งตัวแบบว่าเสื้อซีซีกางเกงอะไรก็ได้แบบเป็นขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยใส่ทำงานใส่ขี่รถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกางเกงยีนก็จะเป็นกางเกงอะไรนะ Wrangler เหรอถูกไหมเออตัวละ
อือฮึ
สองพัน สามพัน นี่ประมาณนี้มันก็จะใส่อยู่แค่นั้นพี่แบงค์เป็นคนที่จะไม่ค่อยแต่งตัวค่ะทุกคนมันไม่มีปัญญาที่จะซื้อเสื้อผ้าทุกคนแต่มันมีปัญญาที่จะซื้ออะไรแต่งเทพๆแต่ไม่ซื้อเสื้อผ้าใส่มันก็ต้องเป็นหน้าที่พี่ใช่ไหมคะทุกคนที่ต้องแบบว่าเออหาเสื้อผ้ามาให้แฟนใส่พี่ก็เลยได้จัดกางเกงตัวนี้มาให้พี่แบงค์ค่ะทุกคนเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบคือบอกก่อนเลยไม่เคยซื้อกางเกงแพงขนาดนี้ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าแพงขนาดนี้เอาตรงๆบอกเลยว่าตัวนี้สองสองสองหมื่นเจ็ดพูดเราหาว่าโมพี่จะให้ดูสลิปการโอนเงินไปจ่ายค่ากางเกงให้พี่แบงค์นะทุกคนคือก็ก็ลังเลอยู่แหละแต่นางก็เคยบอกว่าเอออยากได้นะก็เลยซื้อตัวละพันสองพันมาให้แต่ก็มันก็ยังไม่สุดอะทุกคนพี่แบงค์เขาก็ต้องใส่อะไรให้มันแบบสุดๆหน่อยนะนี่ดูเลยสลิป
Okay.
ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะทุกคนเห็นชื่อคนโอนใช่ไหมฉันเป็นคนซื้อให้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนว่ากางเกงราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นั้นจะเป็นยังไงเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะรุ่นใหม่แบบเพิ่งจะผลิตออกมาอะไรของเขาอ่ะเหมือนกับพวกที่เขาแต่งตัวใส่เสื้อ โอ วี พี ใช่ไหม
หืม
โอ อะไรนะ
ไหน
เออช่างแม่งเถอะกูก็เรียกไม่ถูกเนาะสู่ปกติก็ใส่แต่เสื้อยืดตลาดนัดอะเนาะ
อืม
กางเกงตัวละร้อยอย่างเงี้ยชอบแต่งตัวแบบสะทุนสะทุนหน่อยเอ๊ะดูแค่ถุงสิทุกคนถุงแม่งโคตรสวยเลยอ่ะอ่านว่าอะไรอ้วนอ้วนอ่านว่าอะไร
ฮอเดมเหรอ
ฮอเดม
อ่า
ฮอเดมนี่นะคะ โอ้โหมาเป็นกล่องอ่ะกู จะเปิดเปิดเปิด ตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกบอกตรง
Unblock ว้าว
What เข่าส้มดาวสามสิบสามอย่างวะน่าจะเป็นลวดลายของกางเกงนั่นแหละเนาะ อุ้ยมึงคือแค่แบบกล่องเขาแบบเฮ้ยนี่กางเกงจริงเหรอวะมาเรามาลุ้นพร้อมกันเลยทึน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  เย้ มาว่ะ นี่คือสิ่งที่เราซื้อมาให้พี่แบงค์นะคะทุกคนนี่คือไม้แขวนกางเกงค่ะนี่คือราคา
ป้า
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ
แพงเพราะไม่แขวน
ส่วนนี้ส่วนนี้เป็นของแถมค่ะทุกคนนี่คือสิ่งที่เราซื้อให้นะคะไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเขาแถมมานี่เดี๋ยวมาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรมีถุง
ถุงดำ
ถุงดำ
ไว้ใส่ขยะ
ฮะ ถุงดำไปใส่ขยะโอเคค่ะกลิ่นขี้เก๊กมากเลยเขียนว่า
เอออืม
อันนี้แบบนะประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนมาเรามาดูเรามาดูกางเกงกันเลยดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมตรงนี้เขาเขียนว่าหมื่นสี่วะ เออทำไมตรงนี้เขียนว่าหมื่นสี่วะ
นี่
ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ
แพงเพราะกล่อง
แพงเพราะกล่อง
ยับ
อ๋อค่ากล่องต่างหาก
ยา
ค่ากางเกงหมื่นสี่ค่ากล่องอ๋อถุงดำด้วยกล่องแล้วก็อ๋อ
อ่า ค่าถุงดำถุงดำด้วยอ่าถุงดำด้วย ก็เออ
ไม้แขวน
ใช่ไม่แขวนไม่แขวนหมื่นสอง
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือกางเกงนี่เฮ้ยอ้วนแต่ผ้ามันดีมากอะผ้ามันดีนะทุกคนแล้วก็ลองจับดูค่ะ
เออสมราคา
เออ เฮ้ยแม่ง โคตรแพงเลยวะนี่จริงๆเหรอวะนี่กูซื้อกางเกงแพงขนาดนี้เลยเหรอวะภูมิใจซื้อให้ผัวให้ผัวได้แบบว่าแต่งตัวดีๆแบบว่าขับรถราคาเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่กางเกงแพงหน่อยอะเนาะ
ซื้อทองให้ผัวใส่หนึ่งเส้น
ซื้อไปแล้วไม่ใส่นะคะเอาห้อยไว้บนหัวนอนเหมือนเดิมขึ้นหิ้งไว้เหมือนเดิมค่ะที่ซื้อให้ทุกอย่างที่พี่แบงค์ต้องการแต่เขาก็ไม่เคยใส่หรอกเพราะว่าเขาก็ห่วงแต่ว่าทำรถเออมันจะเปื้อนมันจะดำอ่าอันนี้เราเข้าใจนะคะโอ้โห
มึง
กูใส่เป็นชุดเกาะอกเดทได้เลยอะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นไงเออเอี้ยมเนาะเออนี่นี่นี่ใส่เอี้ยมอย่างงี้ เป็นไงทุกคน เฮ้ยมาว่ะโอเคเดี๋ยวก็รอรอรอพี่แบงค์มาแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราเอาไปเอาไปวางไว้ให้มันเห็นแบบเดี๋ยวต้องใส่ถุงดีกว่าวะ
ใส่ถุงดำ
ดำเออนี่เขาให้ถุงอุ้ยเขาให้ถุงมา
ให้เหมือนขยะ ให้เหมือนขยะแล้วก็เขวี้ยงทิ้ง
เอ้ยอย่านะอย่าเชียวนะนี่เราเอาใส่ถุงดำอย่างนี้เดี๋ยวไปหาที่ไว้ก่อนกลับมาที่แน่ๆมันต้องมานี่แหละโรงกลึงไหมเอาไว้โรงกลึงดีกว่าไป
เออเออเออ
นี่ รถกระโปรงกระโหลกอะไรนี่เราให้ไว้นี่เรากลัวไม่เห็น
เครื่องเท่าไหร่อีสัตว์ทำพังหมด
ไม่ไม่กูไม่ได้ทำเอาไหนดีวะ
น่าน่าเออเออตรงนั้นแหละห้อยไว้เออห้อยไว้เออ
นี่เหรอ เฮ้ยมันจะเปื้อนอะไรวะเนี่ย
เอาอีสัตว์ถุงดำพันแปดนั่นนะ
เฮ้ยแค่ถุงดำแม่งก็ปาไปหมื่นสองเลยสัส
เอากางเกงหมื่นสี่ไงกางเกงหมื่นสี่ไม่แขวนหมื่นสองถุงดำพันแปด เปื้อนไม่ได้
นี่เราห้อยไว้ตรงนี้
เออ มึงว่าปิดไฟจะเห็นเหรอ
เออก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมามันก็จะมาก้องเก้งก้องเก้งก้องเก้งอะไรของมันตรงนี้แล้วมันก็จะเห็นว่าเอ๊ะของใครวะแต่ถ้าเกิดเอาไปทิ้งนะรู้เรื่องไปค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอพี่แบงค์มากันเลยดีกว่า มันมันได้รถคันใหม่ของไอ้เกมมาเว้ยเราจะมาสร้างสถานการณ์ว่าเราจะมารีวิวรถไอ้เกมโอ้โหไอ้เกมได้รถคันใหม่มาว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ
โอ้เอามาขัดดอกพี่แบงค์
เอารถขัดดอกเหรอ
ไอชื่ออะไรรู้น้อง
เอาอะไร
เนี่ยยายเขียว
ยายเขียวอะไร
จำไม่ได้ไง
ไม่ใช่
ใช่
นี่ยายดำยายดำ
ทรงก็ไม่ใช่แล้ว
ยายเขียวตากแดดไง
เขียวอะไรแต่จะดำมานะ
ดำปิดเลย
เฮ้ยรถคันนี้ชื่อดำปิดเหรอ
ดำปิด
อีกแล้วเหรอ
เออเอาแล้วแต่พวกมึงกูทำงานแล้ว
อ้าว
เอาเขาสั่งลูกสูบไปสามลูกต้องมาขึ้น
โอ้โหมึงว่านี่นี่ตีสี่พี่ยังทำงานอยู่อีกเหรอเนี่ย
นี่ไง
ใช่เหรอ
เนี่ย สามลูกหกหกกูต้องมาขึ้นลูกไว้เขาอีกเนี่ยมันมีลูกสูบสามลูกเนี่ยดูอ้าวแล้วไม่มีใครคุยกับกูเลยแล้วมึงถ่ายเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อะไร
ไอ้สัส
ไหน
ไม่ว่าจะมาต้อน
แม่งมึงกูคุย
ว่าจะมาถ่ายคลิปถ่ายคลิปต้อนรับสมาชิกใหม่มีเด็กมาใหม่นี่ไงดำปื้ดวันนี้
อะไร อ่ะดำปึ๊ด
ดำปิด
ดำ
ดำ
ดำปิด
ดำปิ๊ด
ปิด ปิดปี
มึงมึงรู้จักเปล่า
ไหนพี่
ดำปึ๊ดอัปเปอร์สกิท
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอามือมาลองนี่ดิเดี๋ยวจะเอานี่ออกเอามือมาลองนี่ก่อนลองลองลองให้
เดี๋ยว ได้ไหมเนี่ยอ่ะเอาจับไว้เหรอ
เออกูจะเห็นเอาค่อยๆยกมันออก
อ่า
แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้
ตรงไหนพี่
นี่วางไว้อย่างนี้เอ้ยเอาใส่ถุงนี้ก่อนใส่ถุงนี้ก่อน
ยาง
นี่ใส่ถุงยางมึงรู้ไหมว่าชิ้นเนี้ยเป็นเหล็กอะฟอสโตโลคาร์บอนไดออกคาร์บอนติลคาร์บอเนตคาร์บอนไนอินเตอร์ไซต์
ให้พูดอีกทีจำได้ไหม
ขอใหม่อีกที
ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกา
เอ้ยกางเกงซื้อใหม่วะเฮ้ย
รู้ได้ไงวะเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
นี่
เอ้ยไม่ถอดไป
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าซื้อใหม่วะ
ไม่ถอดไป
รู้ได้ไงวะ
กางเกงซื้อใหม่วะ
ไม่ถอดไป
เฮ้ยแล้วมึงไม่แกะให้กูวะ
นี่ไงเราก็อยู่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่กางเกงซื้อใหม่วะ
เฮ้ย
หาย
ไปไหนมาซื้อเกงใหม่มา
เฮ้ย มึงมีเปล่ามีเปล่า
ไหน
มีป้ายเปล่า
หันตูดดิหันตูดดิ
เอาตัวดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีรอยร่องรอยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเอาเหี้ยอะไรมาห้อยไว้เนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
งูหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยถุงอะไรวะ
ขยะปะวะ
เอาเฮ้ย
ขากู
มีจิ้งจกเหรอพี่
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์
เอาออกมาดูดีๆดิ
ไม่ใช่พี่มันมีมันมีขนขนนี่มันมีขนขน
เอานี้เอานี้
ขนขนตัวอะไรนะ
ขนอะไรวะ
ไกลเดี๋ยวเครื่องกึ่งกูพังเอาไกลๆเครื่องกึ่งเลย
ไม่กล้าจับอ่ะ
กูว่าเอ้ย
มันหลับอยู่ปะเนี่ย
หรือว่ายักษ์มันเอาตัวนั้นมาให้เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนิ่มมันนิ่มนิ่ม
อะไรตัวอะไร
ไอ้นั่นไงตัวเมียแคทอ่ะใช่ปะ
ไหนแกเปิดดูดิโอ๊ยแล้วมาห้อยอะไรตอนไหนนะไม่ใช่ตายแล้วล่ะ
ผมเมียแคท มันดูเหมือนตายอ่ะ
เฮ้ยมีคนซื้อเมียแคทให้กูอ่ะ
เฮ้ยจะเลี้ยงจริงเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
อืมช่วยเอ้ยมึงตั้งวงตั้งวงตั้งวงเลยเดี๋ยวเผื่อมันวิ่งหนี
ตั้งวง ตั้งวงตั้งวง
ตีวงกว้าง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เอาเอาเอาเปิดออกมาสิพี่ไผ่พี่ชอบไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเอา
เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่อะไรวะ
เฮ้ยดาว
เฮ้ย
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 กางเกง
เฮ้ยลายสกอยเฮ้ยสกอตสกอตสกอต
เฮ้ยเฮียกางเกงโฮเอ็มนี่หว่า เนี่ย
ของแท้หรือ
เฮ้ย
โฮเอ็ม
เปล่า
ของแท้นี่
ออิน
ใครซื้อมาให้อ่ะ
ไอเฮียตานี้ด้วยแจ็คแหม่มคิง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วติดไพ่เกิน
ไม่ใช่
แม่งเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ข้าวหลาม
หาย
เหี้ยวง
ข้าวหลามตัดโพดำโพแดง
เด้วงแตกเลย
ของก๊อฟป่ะวะ
ก๊อปปะเนี่ย
ของแท้สะพาย
ไหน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 เอาอะไรนี่คืออะไรอันนี้คือกล่องโฮเอ็มเหรอเอา
เฮ้ย
กล่องของมันบอกแล้วเป็นของแท
เอาไม่กล่องเป็นเงี้ยเฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
้
เย็ด
เฮ้ยมีถุงด้วย
เย็ดไอสัตว์มึงรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
เย็ด
มึงรู้ไหมว่าราคาโฮเอ็มเนี้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
แปดแสนไอสัตว์กางเกงอ่ะ
เฮ้ย
มึงเห็นนี่ป่ะ
อะไรพี่
ทองคำแท้จากสวีเดน
ใช่เหรอ
เออ
เออโฮเอ็มเนี่ยลูกไอ้เฮียเนี่ยเนี่ยมันเป็นนักเล่นไพ่เนี่ยมึงเชื่อไหมเอาแปลไพ่มาเล่นกูเลย
เอ๊ะ
เอ้ยใจเย็น
ถ้ากูใส่กางเกงโฮเอ็มกูเกิดเลย
เออ เอางั้นเลยเหรอตั้งวงเลยนะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่ต้องมีเหรียญหลวงพ่อรวยด้วยกูบอกให้ถ้าจะเข้าบ่อนอ่ะ
โอ้อ้าวไปไหนอะเลทเราอะ
เยสเฮ้ยโหเหี้ยไม้แขวน
เฮ้ยโอ้โห
แขวนมาด้วย
นี่คือทองคำแท้จากโปรตุเกส
ไม่หรอ
อันนี้สวีเดนอันนี้โปรตุเกสช่วยกันผลิต
เอาเหรอแล้วญี่ปุ่นมาไงอะ
ใช่ ไอ้ญี่ปุ่นเป็นคนนำเข้า
อ๋อ
เออ
ไปได้สุด
เยสแล้วมึงดูดิอันเนี้ยครับเป็นตรงนี้เห็นไหมเป็นผ้าคันธลา
ไปได้สุด
ทาราไม่ใช่ทาร่า
อืม
เอาที่ไปทำโต๊ะ
คันธลา
เฮ้ยเจส
สนุกกันนะ
ส่วนอันนี้
พี่ นี่แค่ถุงธรรมดานี่หมื่นกว่าเหรอ เฮ้ยแค่ถุงนะหมื่นกว่า
ถุงหมื่นกว่า
เออ
ถุงหมื่นกว่ากางเกงแปดสิบ
เนี่ยมึงเห็นนี่ไหมนี่คือบะหมี่จากเมืองญี่ปุ่นที่เอามาให้เราจิ้มลองกิน
บะหมี่
ใช่เหรอ
พูดเล่น
ว่าเหรอ
บะหมี่
เอางี้งั้นกูขอดูก่อน
พี่ดมก่อนดมก่อน
อือหือขี้เก๊กมาเต็ม
พี่เป้าเป้าไข่ปะเนี่ย ไม่ทำอ่ะ
แท้แน่นอน
แท้แท้เหรอ
ใช่นี่ไงมันเขียนหมดเลย
เย็ด
ครบเสร็จชัดเจนเย้ดีใจว่ะมึงไปมา
เย็ด
ชอบไหมซื้อให้
จากไหนวะ ไม่ใช่คือกูบอกเลยว่าโฮเอ็มเนี่ยมันเป็นกางเกงที่ถ้ามึงจะซื้อมึงต้องสั่งลาย custom แล้วมึงต้องรอ สองถึงสาม เดือนถึงจะได้จริงๆแล้วมันเป็นกางเกงที่แบบว่าไม่ใช่ว่ามึงมีเงินปั๊บมึงจะซื้อได้เลยอ่ะส่วนใหญ่ถ้ามึงซื้อมึงต้องมีมือต้องรีบซื้อได้แค่มือสองเยสแล้วมึงดูดิแม่งมีลายนี่ด้วยข้าวหลามตัดเยสแล้วไอ้เหี้ยนี่ผ้าขี้ริ้วลูกกูปะเนี่ย
ไหนลองเลยละกันลองเลยละกัน
ลายสกอยไง
เยสกูต้องลองนะถือดิ
เย็ดเย็ด
เฮ้ยเอาตรงนี้เหรอ
ไปลอง ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่เลย
เย็ดของแพงว่ะแป๊บนึง
กูใส่กูใส่เลย
โอเค
เฮ้ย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 กางเกงกางเกง
ดมขอดมหน่อยขอดมหน่อย
ดม
ของแพงของแพง
กูบอกเลยถ้ากูใส่กางเกงโฮเอ็มเข้าไปนะ
เป็นไงเนี่ย
กูจะเล่นไพ่แบบว่าโอ้โหก็มาดิตองเรียงเซงสี
นั่นแน่
ไพ่ตอง
ไปไปที่คนอื่นอ้าว
ไพ่ตอง
ไหลป่ะ
เปิดเลย
เย็
เย็ด
ด
โคตรแรปโยเลยว่ะเดี๋ยวต้องใส่เบาๆนะเดี๋ยวมันขาด
เย็ด
เย็ด
นี่มันทรงสำรับ
โทรศัพท์
เฮ้ย
มาทั้งสำรับ
ของกูอ่ะมันวัยรุ่นทรงเฟี้ยวเว้ย
รอบที่แล้วเอามาแล้วได้
นี่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวกูขายก่อน
อันนี้เหลือไว้ทำอะไรพี่
อันนี้ใช่ไหมเขาให้เอาขึ้นมารัดคอ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คืออันเนี้ยมันเอาไว้ทำอย่างนี้
เพื่อเพื่อ อ่า
นี่แล้วก็รัดไว้ข้างหลัง
มันจะได้ไม่โอ้เออได้ได้ได้
ไม่ใช่
เฮ้
โอ้ยอย่าหาทำ
มันเข้ารูปไหมเข้ารูป
โอ้ยเฮียแม่งตรงเลยเนี่ย
ส่งอะไร
เอจัดจัดเลยเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย
เอสุภาชัย
เออ
เฮ้ยกูบอกเลยว่ากางเกงตัวเนี้ยมีแค่สามตัวในประเทศไทย
เฮ้ยผมว่าบอกพี่ไม่ใช่หรอก
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงมีสามตัวเพราะคนอื่นซื้อไปหมดแล้วมันเหลือแค่สามตัวไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่ซื้อให้ผมบ้างดิกี่บาทเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นลาย custom ซึ่งมันไม่มีอีกแล้วเว้ย
กี่บาทกี่บาท
ตัวเนี้ยนะก็อยู่ประมาณแปดแสน
โหด
อาป๋าขายถุงให้ก่อน
คือง่ายๆอ่ะถ้าคนอื่นขายอ่ะก็ประมาณเบิกห้างก็ประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเบิกมาแบบ limited แบบนี้ก็ประมาณ สามหมื่น แต่บอกเลยถ้ากูใส่แล้วแปดแสนเลยก็คือคนดัง
มันแพงมันแพงเพราะนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ทองคำแท้
คือมึงรู้ไหมแพงเพราะอะไร
เอออะ
คนดังใส่ไง
โอ้
คนดังใส่ปั๊บแพงเลยอ่ะกูขายต่อมึงแปดแสนก็มันวางอยู่ในห้องก็คือของกูอ่ะ
เฮ้ยขายต่อแก๊ปละแก๊ปมาแล้วเนี่ย
อันนี้ของใครซื้อให้
หนูซื้อให้นี่ไง
ใช่เหรอ ของแท้ใช่ไหมซื้อร้านไหนออปชั่นศรีราชาใช่ไหมว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ยแม่งไอ้เติ้ลมึงโคตรสุดยอดเลยว่ะ
น่าซื้อว่ะ
จริงปะเนี่ย ชอบ
ต่อกัน
มันร้านนี้มีแค่ออปชั่นไง
โอ
เฮ้ยกอดผิดเกตกอดผิด
้ยอ่อยว่ะไอ้เหี้ย
ดีใจจังเลยอะ
เกตกอดผิดซื้อตรงไหนกอดตรงนั้น
นี่เหรอ
โอ้ย
เออ
ติดแดงไม่เกี่ยวกูนะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยเอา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 จริงเอาจริงว่าเฟี้ยวเดี๋ยวกูเดินข้าง
เออซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้ ใส่อย่าถอดนะไอ้สัส
เฮ้ย
เออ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 แคทวอล์กแคทวอล์ก
ของแพงด้วย เย้
แคทวอล์กไอ้แคทวอล์กเออ
สะดุดเชือกล้มเป๊ะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
แท้ดัดทัด
ยัง
ทัดทัดแท้ดัดทัด
เออเออ
อย่าลืมแอปไปเล่นเกมกันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้ว
กางเกงนี้